ท่านจะได้พบกับศิลปินจากภาคเหนือนะของแปลกขอเสียงตะวันต้อนรับ จอห์นฟอนหอนวันศิลป์
สวัสดีครับผม เฮ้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  นกแลก็คือนกแก้วเอาเสียงเจ้าเจ้าเป็นอย่างไร
โอเคโอเค
จ้า
สวยเลย
เอาแต่เจ้ากินข้าวแล้วกะไปไหนกันมาบินทลาลอยลม เอาเจ้าเย็นบ่ได้เห็นหน้าอันนกแลจ้าก็หวังเชยชมเอาปากแดงแกงเหลียงส้มตัวเขียวพลกลมอันน่าชมนกแล เอาจอบเกาะบนกิ่งไม้ไว้กินบะหน่วยใน พักแค่แดงแก่ เอาตัวไต กับใบพักแค่ลำแต่แต่เป็นดีถูกใจ อันนกแล ก็คือนกแก้วเอาเสียงแจ้วแจ้วบินมาเร็วไวเออ เอาคำแล้วบ่ดีไปไกล ระวังงูใส่กินตับไตนกแล โอ้ยแฟนคลับนกแรกตัวนี้ขอบคุณครับให้ขึ้นไปสี่สิบล้านร้อยล้านเด้อขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณครับ เฮ้เฮ้ นกแลแกมมี่ครับผม อันนกแล ก็คือนกแก้วเอาเสียงแจ้วแจ้วเป็นอย่างไรจ้า เอาแต่เจ้า กินข้าวแล้วกะไปไหนกันมาบินทลาลอยลม อาจารย์เย็นบ่ได้เห็นหน้าอันนกแลจ้าก็หวังเชยชมเอาปากแดงแกงเหลืองส้มตัวเขียวพลกลมอันน่าชมนกแล อาชอบเกาะบนกิ่งไม้ไว้กินบะหน่วยใน พักแค่แดงแก่ เอาตัวไต กับใบพักแค่ อลำแต่แต่เป็นดีถูกใจ อันนกแล ก็คือนกแก้วเอาเสียงแจ้วแจ้วบินมาเร็วไว อาคำแล้วบ่ดีไปไกล ระวังงูใส่กินตับไตนกแล จ้ะ เอา เดี๋ยวพบกับเงาเสียงธินกรชัยศรีชัยครับชัยศรีวิชัยครับไอ้ธินกรนกแร่เด้อ ครับผมนกแร่ครับผมพี่อ้อย